สุกแล้วครับไก่นะครับ ห่อนๆเลยนะครับ เขาก็จะมาฉีกเลยพี่น้องเด้อ ฉีกเอาเนื้อมันนะครับ เอามือลุยแล้วนะครับ ฉีกเอาเนื้อมันนะครับ ต้มไปเปื่อยเลยครับพี่น้อง ฉีกไก่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะครับเขาจะมาปรุงส่วนนะครับเนาะนะครับใส่น้ำเข้าไปนะครับน้ำซุปเฮา ปรุงเลยมาเนี่ย ตามด้วยพริกนะครับผม พริกนี่ใส่หลายก็จะเผ็ดหลายพี่น้อง เอาธรรมดาก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันเผ็ดพริกเผ็ดแห้งๆพี่น้อง <laughs> ข้าวคั่วครับพี่น้อง อันนี้สูตรในฮ่องป่งนะครับ สูตรผมเองครับพี่น้อง เฮ็ดเองเลยสูตรเองเลยครับผม ข้าวคั่วครับพี่น้องสูตรในฮ่องป่ง ตามด้วย ผงนัวครับพี่น้อง ตามความถนัดเลยผงนัวใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลายครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกครับพี่น้อง <laughs> น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนำ รสชาติที่ได้ กลมกล่อม ตามด้วยน้ำปลาครับ เดี๋ยวซิมกันพี่น้อง <laughs> นัวใส่กันเลยบัดนี้ อ้าวใส่ หอมพี่น้อง หอมซอยหอมเรียบร้อยแล้วแต่หอมตะไคร้พี่น้องพริกดิบเข้าไปอีกพี่น้องพริกหั่น ลงไปนะครับ ตามด้วย หอมนะครับ หอมใบเปนะพี่น้องแล้วก็ ผักหอมชี่นะครับใส่ลงไป นะครับ ตบท้ายด้วย สะระแหน่พี่น้องเหี่ยวไปแหละ <laughs> เด็ดใบไปโดนหลายพี่น้องเหี่ยวไปแหละ <laughs> นะครับ เอาเรียบร้อยไป ต้มซั่วไก่บ้านครับพี่น้อง สูตรไอ้ฮ่องป่งนะครับ ใส่บักนาวลงไปพี่น้องมันจะได้เปรี้ยวนำกัน สูตรไอ้ฮ่องป่งเลย สมไปลอยเลยแหละที่นี่ ต้มซั่วไก่บ้านครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ อันนี้ โอ้ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สูตรอ้ายฮ่องป่งต้มซั่วไก่บ้านครับพี่น้อง แซ่บๆนำกัน สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้มาพ้อกันแล้วครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับ มื้อนี้ก็ได้ต้มซั่วไก่บ้านมาพี่น้อง แซ่บๆแน่นอนละมื้อนี้นี่ครับ ก็ได้มาโตบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง แล้วก็มาต้มแล้วเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ มีข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับพี่น้อง <laughs> น้ำลายไหลนะครับ แล้วก็แจ่วนะครับ แจ่วเฮาก็ตำแจ่วหั่นนะครับพี่น้อง แจ่วพริกดิบนะพี่น้อง ตำใส่บักเขือเทศ แล้วคั่วใส่หัวหอมเข้าไปนะครับ ผักเฮามีหยังหลาย มีแต่บักเขือ บักพริกนะครับ แล้วก็ผักหอม แต่ว่าเฮาใส่ไปแล้วนะครับ ส่วนหนึ่ง ผักสะระแหน่นะครับ มา พี่น้อง แซ่บๆนำกันเนาะครับเนาะ <laughs> มื้อนี้พามากินไก่บ้านเนี่ยมื้อนี้นะครับ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ไก่บ้าน ทีแรกก็ว่าสิต้มกิน คิดไปคิดมา เอ๊ะ ต้มซั่วดีกว่าพี่น้อง สูตรอ้ายฮ่องป่งนะครับ มา แซ่บๆนำกันพี่น้องเนาะ นะครับ ซดน้ำก่อน กลมกล่อมหมดนะพี่น้อง แซ่บของแท้เลยครับพี่น้อง <laughs> มา แซ่บๆนำกันมาเลย ข้าวเหนียวก่อนฮ้อน ข้าวเหนียว เหนียวอีหลีปะเนี่ย <laughs> เอา ปะเนี่ย มีน้ำให้ซดพร้อมเด้อมื้อนี้ บักหลายหนึ่ง สูตรอ้ายฮ่องป่ง จัดการเองเลย แซ่บของแท้พี่น้อง จริงๆเขาก็ซั่วไก่บ้านนะครับพี่น้อง ก็คล้ายๆกับลาบไก่นะพี่น้อง แต่ว่าเฮาเอามาฉีกเนาะครับเนาะ <laughs> เอามาฉีกเอานะครับ บ่ต้องซอยนะพี่น้อง ใส่คำบักใหญ่มื้อนี้ ตาสวดเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย ระวังเด้อพี่น้องเด้อ คำใหญ่ยังแซ่บ ใส่ข้าวเหนียวฮ้อน คักหลาย แจ่ว แจ่วปลาแดกพี่น้อง แจ่วปลาแดก โอ้ เอาหาเลย บรรยากาศก็ อยู่ในบ้านครับพี่น้อง ลมเย็นวีๆอยู่ ครึ้มๆมื้อนี้ คือฝนสิตกเลย แซ่บของแท้พี่น้อง ลาบไก่บ้าน เอ้ย แม่น ต้มซั่วไก่บ้านพี่น้อง ต้มแล้วมาซั่วเนาะ โอ้ เข้าท่าดีว่ะ สูตรในฮ่องป่ง มักแต่ว่าซดน้ำเนาะ มันซดน้ำ มันบ่ติดคอ เดือง <laughs> มันเดืองพี่น้อง ขวมนั่นแหละ บ่เผ็ดปานใดครับ สูตรนี้ก็แซ่บ แซ่บอยู่พี่น้อง ต้มซั่วไก่บ้าน ผักเนาะ หลายหนึ่ง โอ้ กินเบิดบ่เนาะ คือกันกับลาบไก่พี่น้อง ลาบไก่ซอยไก่ คล้ายๆกัน รสชาติ เพียงแต่ว่าเราบ่ได้หั่น เรามาฉีกเอา ซดเอาพี่น้อง มันหลายอยู่ ตีนไก่ ตีนไก่บ้านแข็งเลยพี่น้อง ยังบ่เข้าเลย แซ่บของแท้เลยครับพี่น้อง <laughs> เอาเบิดเลยพี่น้อง เบิดเลย กินไปมาได้ ผ่านบางไงนึงเบิดเลย โอ้ เบิด แก้วบ่ค่อยจำได้พี่น้อง <laughs> มันแซ่บไหมพี่น้อง ต้มซั่วไก่บ้าน เด็ดเหลีย โอ้ยขาหนึ่ง ไว้อิ่ม แข็งพี่น้อง มะเขือยังเหรอ ครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะนะครับต้มซั่วไก่บ้านนะครับแซ่บของแท้แล้วครับพี่น้อง สูตรไอ้ฮ่องป่งนะครับ คล้ายๆลาบไก่หรือว่าซอยไก่นะครับ รสชาติก็ได้คล้ายๆกันนะครับเพียงแต่เอามาฉีกเอานะครับเนาะเอาไก่มาฉีกบ่ต้องซอยนะครับแซ่บอีหลีนะครับมื้อนี้ <coughs> จะได้ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับ ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้องเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ช่องฮ่องป่งกับช่องน้องใหม่ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจนะครับเด้อไปพบกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ